ส้นสูงเต็มส้นจัดเต็มมาก
จริงเหรอ เอ้ยวันนี้ผมเตี้ยสุดเลยชอบอ่ะ
อ่ะงั้นเริ่มนะ
ครับ
อ่ะพี่เมย์ขาเริ่มที่เมย์ก่อนแล้วกันค่ะกับจากความสำเร็จครับบรรยากาศรักมาถึงวันนี้เป็นไงบ้างกับงานวันนี้ด้วย
ค่ะ โอ้จริงๆต้องบอกว่าดีใจมากเลยค่ะที่ได้จัดงานวันนี้เพราะว่าเราก็เดินทางกันมาถึงครึ่งทางแล้วค่ะก็ทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆแล้วก็ดีใจที่เราได้มีโอกาสจัดงานวันนี้ขึ้นค่ะ
รูปแบบงานวันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับพี่เมย์
ก็จริงๆงานวันนี้ของเราก็คือ Love in the Air Open Heart นะคะเราอยากได้ความรู้สึกที่เหมือนแบบเราได้คอนเซ็ปต์มาจาก Open House ค่ะก็คือว่าเปิดเทอมแล้วเราอยากให้เปิดใจรับคนใหม่ๆที่กำลังจะก้าวเข้ามาค่ะซึ่งจะเป็นการเปิดตัวอีก ตัวละครหนึ่งอีกคู่หนึ่งอีกเนื้อเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนที่มาในวันนี้ได้เปิดใจเพื่อที่จะรับสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆกลับไปนั่นเองค่ะ
ผู้กำกับบ้าง
ครับผมก็อย่างที่เคยบอกไปในตอน on air EP แรกนะครับว่า สิ่งที่อยากได้มากที่สุดก็คืออยากให้มันออกไปสู่ ผู้ดูหรือแฟนๆมากที่สุดนะครับแล้วก็พอจนมาถึงวันนี้รู้สึกว่าโอ้มันไปไกลจนมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยก็ต้องขอบคุณแฟนๆแล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนด้วยครับ
จริงๆคิดไหมครับว่าจะโดนได้รับกระแสตอบรับดีขนาดนี้
บอกตรงว่าไม่ได้คิดขนาดนี้ครับ <laughs> แต่ก็เต็มที่ที่สุดนะครับแล้วก็ขอบคุณ เช่นกันนะครับ
หลายคนชื่นชมว่าภาพอะไรออกมาสวยมาก
ครับผม
เป็นไงฮะ
จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นในเรื่องของทีมงานทุกส่วนด้วยครับเพราะ ว่าถ้า คือเราอยากจะทำให้มันดีไปทุกส่วนเลยตั้งแต่ต้นนี่ครับแล้วก็ตั้งแต่ดีไซน์ production design ที่ได้คุยกับทางมีเมวายด้วยครับก็แล้วก็ยินดีที่ทำให้เราได้ทำงานที่จะเหนื่อยล้ากว่าเดิม <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนก็เต็มที่มันก็เลยทำให้งานออกมาได้ค่อนข้างดีตามที่เห็นนะครับ
มันสำเร็จจนถึงขั้นแบบไปทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ย ในฐานะผู้กำกับ
จริงๆแล้วผมดีใจมากเลยนะไม่เคยมานั่งอ่าน Twitter ขนาดนี้เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันมีอะไรหลายๆอย่างในนั้นที่เราใส่ไว้แล้วก็รู้สึกว่า มันมีคนเห็นตรงนั้นด้วยแล้วก็ดีใจครับที่สิ่งที่เราตั้งใจแล้วหลายๆคนตั้งใจ มันได้ออกไปสู่สายตาครับ
อย่างน้องๆบ้างล่ะคะเป็นไงบ้างอ่ะอย่างคู่แรกก่อนเป็นไงบ้างคะกระแสของเรา
ครับโอ้ ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับผมก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนเหมือนที่ขอบคุณมาเนาะเพราะว่าเราเห็นกันอยู่แล้ว คือตั้งตอนนี้เดินทางมาถึง EP ที่ 7 แล้วใช่ไหมครับ ก็มาถึงบทสรุปแล้วก็รู้สึก คือ คนติดตามคนสนับสนุนเยอะมาก เหมือนแบบว่า EP ละ ประมาณ บอกจำนวนได้ไหมครับ
ได้ได้ค่ะ
ประมาณ ก็ประมาณแบบ100,000อะไรอย่างเงี้ยครับที่มันเยอะขึ้นในอินสตาแกรมเนี่ยก็รู้สึกว่าทุกคนก็คงจะชื่นชอบในผลงานที่เราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับมัน
รู้สึกเหมือนได้รับความรักได้รับการ support จากพี่ๆทุกคนเลยครับผมแล้วก็รู้สึกดีมากก็หลังจากนี้ก็เป็นพระพายหมายฟ้าแล้วนะแต่ว่าพายุเรนก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะก็ยั่ง
ใช ใช่
ดำเนินเรื่องต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นเรื่องที่เล่าคู่ขนานกันไปอยู่แล้วครับ
ใช่ครับผม
พายุเรนล่าสุดเนี่ย EP ล่าสุดนี่คือโอ้โหทวิตเตอร์ขึ้นเทรนด์แบบยาวนานมากอาจารย์
อ่ะคราวนี้มาฝั่ง
อ่า
โอ้วันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนๆอีกรอบหนึ่งเลยครับที่แบบ
ใช่ครับผม
ที่ชื่นชอบแล้วก็รักในตัวของพายุเรนแล้วก็ในบรรยากาศรักนะครับผม
อ่ะคราวนี้มาอีกคู่กับพี่มาเป็นไงบ้างคะเดี๋ยวจะเป็นใน part ของคู่เราแล้วที่หนักขึ้น
ก็ตื่นเต้นผมตื่นเมื่อกี้ก็เหมือนแบบยังใจไม่เต้นแรงขนาดนี้ <laughs> พอมาเจอพี่ๆทุกคนก็รู้สึกแบบโหทำตัวไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ก็ดีใจจริงๆดีใจตั้งแต่คู่ของบอสกับอื่นแล้วที่กระแสมาแรงมาก แล้วก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนเห็นความตั้งใจของพวกเราทั้งสี่คนรวมถึงพี่ๆมีไมวายแล้วก็สิ่งที่แบบพี่เมย์พี่เนพยายามทำมา คือมันออกมาดีมากจริง ๆ แล้วก็ เรียกว่าไงส่งไม้ต่อ ส่งไม้ต่อจากคู่แรกมาคู่ผมก็อย่างที่บอกไปครับคือคู่ของพี่พายุกับน้องเรนก็คือยังคงอยู่ใครที่แบบว่าชอบเขาก็ทุกคนหลังจากเนี้ยจะได้เห็นแบบ moment เวลาที่เขาเป็นแฟนกันแล้ว หลังจากเนี้ยเราก็ติดตามดูว่าคู่ของสกายกับพี่พายจะเป็นยังไง
ยอมแพ้คู่เขาไหมคะคู่เขาก็ฝากแบบ moment ฟินไว้แบบ สัปดาห์เนาะ
ก็ไม่อยากแข่งแต่ว่าก็ทุกคนจะได้เห็นความฟินที่ไม่เหมือนกับคู่แรกละกันครับ
ต้องถามว่าตอนนี้คือพร้อมที่จะขึ้นมาแบบว่ารับไม้ต่อแบบอย่างคู่แรกไหมเอ่ยพร้อมหรือยังที
รู้สึกว่าก็มีพร้อมแต่ก็ประหม่านิดหนึ่งละกันครับ เพราะว่าโหคู่แรกทำไม่ดีมาก
ใช่
น้องทำไม่ดีมากแล้วก็รู้สึกว่า เราอยากรักษาให้มันดีขึ้นไปมากกว่านี้อีกก็ฝากทุกคนด้วยครับ
ฝากพอนะคะ
ครับอย่างที่บอกครับผมเชื่อใจทีมมากๆว่าเราจะทำได้ดีมากๆก็รู้สึกว่าอยากฝากทุกคนด้วยทุกคนจะเห็นอีกมุมมองตัวละครทั้งสี่ตัวที่ไม่เคยเห็นมาใน part แรกแต่เห็นใน part ที่2อะไรอย่างเงี้ยก็อยากฝากให้ติดตามใน part พายหมายฟ้าครับ
มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆไหมคะที่วันนี้เขามาแบบแน่นเลย
เหมือนเมื่อกี้ได้เห็นผ่านทวิตเตอร์แบบว่าแฟนๆแบบบางคนมารอตั้งแต่ห้างยังไม่เปิด รู้สึกดีใจมากแล้วก็ทุกครั้งทุกครั้งที่แบบเราออกอีเวนต์คือจะมีพี่ๆแฟนคลับมารอเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ตื้นตันบอกไม่ถูกตื่นเต้นทุกครั้ง
เรียกได้ว่าหายเหนื่อยดีกว่าครับเพราะทุกครั้งที่เราได้เจอพี่แฟนคลับได้เจอพี่สื่อทุกคนอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆที่คอย support พวกเรามาตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ขอบคุณจริงๆครับ ก็ฝากติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับขอบคุณนะครับ
แล้วอย่างวันนี้มีสองรอบเลยเตรียมยังไงบ้าง
โชว์จะแตกต่างกันยังไงไหมคะ
ก็เอางี้รอติดตามดีกว่าวันนี้มีอะไรให้น่าติดตามเยอะมากๆนี่ต้องบอกพี่ๆทุกคนเลยว่าเราต้องรอติดตามในงาน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แอบซ่อนเซอร์ไพรส์อะไรไว้บ้างบนเวที
อุ๊ย
ต้องถามพี่เมย์
บอกดีไหม
ค่ะก็เดี๋ยวเราจะมีการประกาศอีเวนต์ค่ะว่าหลังจากเนี้ยค่ะมีไมวายจะเป็นทิศทางไหน Love in the Air เนี่ยค่ะ หลังจากที่ on air ไปแล้วเนี่ยเราจะไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะเดี๋ยวจะมีการประกาศในงานใช่ค่ะ
แล้วสำหรับเด็กๆล่ะคะตื่นเต้นแค่ไหนเอ่ยวันนี้สองรอบขนาดนี้แล้ว
ตื่นเต้นมากๆเอาจริงๆวันนี้ก็ยังตื่นเต้นเหมือนวันแรก คือมาเจอแบบพี่ๆสื่อเยอะมากวันนี้ต้องขอขอบคุณจริง ๆ นะครับผมที่มาหาพวกเราแล้วก็ขอบคุณแฟนๆคือไม่รู้ว่าตอนเนี้ยข้างล่าง
แน่นมาก
คนเยอะแค่ไหน
โอ้เต็มเลยครับ
ไอ้จริงๆไม่ชินเลยเอาจริงๆถึงจะแบบคนมาหาพวกเราเยอะแค่ไหนพวกเราก็ยังรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ยังแบบยังรู้สึกแบบอยากที่จะแบบทำให้ดีที่สุด
ผมบอกว่าดูหนัง EP 1รอบแรกเป็นยังไง EP นี้ใจเต้นเหมือนเดิมเลยครับผม
ใช่ครับแล้วยิ่งสเกลจากงานแรกเพิ่มขึ้นมาใหญ่มาก
ใช่
ตั้งรับไม่ทันแล้วก็แต่ก็อยากมอบความสุขให้กับพี่ทุกคนที่มาหาในวันนี้ให้ได้มากที่สุดครับ
ถ้างั้นให้อ้อนๆแฟนๆหน่อยดีไหมเพราะว่าวันนี้ตอนนี้แฮชแท็กมันกำลังทะยานขึ้นเรื่อยๆแล้วเอาเป็นที่หนึ่งเลยไหมวันนี้ยังไง
วันนี้เรามีแฮชแท็กด้วย
แฮชแท็กด้วย
คนละประโยคไหมอ้อนแฟนหน่อย
ให้ทีละคนเลยแล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายด้วยแฮชแท็กลูก
เอาเป็น
ผมก็ได้ครับก็ขอฝากบรรยากาศและซีรีส์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้ดู Impact ก่อนใครก็ขอฝากไปทุกคนด้วยนะครับรักนะครับ
ก็ฝากบรรยากาศรัก The Series ครึ่งหลังด้วยนะครับนี่ก็ได้ดูตอนพิเศษแล้วก็มีเซอร์ไพรส์อะไรหลาย ๆ อย่างเยอะมากก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ครับก็ฝากทุกคนที่รักแล้วก็ติดตามบรรยากาศรัก The Series มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมและในอนาคตก็ขอฝากให้เอ็นดูบรรยากาศรัก The Series ต่อๆไปเลยนะครับ
ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับทุกคนคงพูดไปหมดแล้ว <laughs> ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งจริง ๆ นะครับผมที่รักและสนับสนุนบรรยากาศรัก The Series นะครับผมพวกเราทั้ง4คนรวมถึงพี่เมย์พี่เน แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจจะผลิตผลงานที่ดีที่สุดออกมาให้ทุกคนได้ชมอยู่แล้ว
ครับผม
เพราะฉะนั้นหวังว่าวันนี้ทุกคนคงจะมีความสุขนะครับ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนครับ
แล้วขอฝากแท็กกันสักนิดนึงนะครับทุกคนกับแท็กที่มีชื่อว่า Love in the Air Open Heart ครับผม
ได้
ครับ
ฝากด้วยนะครั
เดี๋ยวนะคะถ้าขึ้นอันดับหนึ่งมีอะไรพิเศษใน
บ
IG ให้แฟนๆ
อุ้ย
ตัดให้ซีนหนึ่งได้ไหม
ให้
อุ้ย
อะไรนะ
คือหมายถึงว่าสมมติถ้าวันนี้ใช่ไหมตอนเรา
ปล่อยก่อนซีนหนึ่ง
แล้วเราเกิดติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งปุ๊บเราอาจจะไลฟ์สี่คนพูดคุยกับแฟนๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยให้คิดกันได้เลย
ครับก็อาจจะมีความ
อาจจะมีพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะมีพิเศษ
ครับผมก็ถ้าเกิดอยากเห็นก็อันดับหนึ่งนะครับ
ตามนั้นเลยครับ
พี่เมย์จริงๆแล้วมัน success ขนาดนี้เรามีใครในคิดไหมว่าอาจจะมีบรรยากาศรัก 1.1 1.2 ภาคขยายออกมาอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ย
อุ๊ย คือถ้าเป็นตอนพิเศษก็อยากทำค่ะ แต่พูดตรงๆในฐานะที่เคยทำซีซั่น2มาแล้วเมย์ไม่อยากทำซีซั่น2แล้ว <laughs> จริงๆ คงจะทำเป็นถ้าจะทำก็อาจจะมีภาคพิเศษอะไรหรือเปล่าออกมาใช่ค่ะ แต่ก็อยากให้ติดตามในอนาคตค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
insert นิดนึงค่ะ